ถ่ายกล้องธรรมดาไป
นะคะ
หลังจากที่จับ ขับจักรยานถ่ายไปแล้วรู้สึกเลยว่ามันเหนื่อยมากเพราะว่าเราไม่มีที่แฮนด์จริงๆมันควรจะต้องมีอุปกรณ์เสริมไว้จับแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเรามาเช่าแบบนี้มันจับไม่ได้ไอตัวอุปกรณ์เสริมจับคือแฮนด์เนี่ย มันไม่เหมาะ ให้จับ มันเฉียงมันไม่ได้ตรงแบบเป็นแฮนด์จักรยานไง ดังนั้นมันก็เลยต้องถือมือเดียว ถ้าถือมือเดียวปุ๊บขับจักรยานถ้าเป็นขับจักรยานดีๆมือเดียวมันก็ยังพอได้ ตอนเด็กๆเคยขับบ่อยอยู่แต่จักรยานแม่บ้านมือเดียวคือนรกมาก เหนื่อย <laughs> เมื่อกี้เจอพี่ใหญ่ด้วยนะครับ พี่ใหญ่กีดาเศรษฐ์มงคลเลิศเขามารีวิวโอลิมปัส บังเอิญเจอ
สุดยอดมาก
<laughs> นั่งยืนคุยกันแป๊บหนึ่ง อย่างร้อนโคตรร้อน แล้วก็ไม่มีแรงถีบต่อแล้ว เมื่อกี้อยู่ที่สว่างนะครับเข้ามาที่มืดก็ลองดูแสงตอนที่กลางแจ้งนะครับแต่ว่าเข้าที่มืด มันก็จะชิปแสงประมาณนี้
ตรงนี้ทุกคนเขาขายไอติมน้ำแข็งใส
เหรอ
วันนี้ปิด
จริงๆผมเคยขับกับซีนันเข้าไปข้างในมันจะมีร้านน้ำมะพร้าวอยู่ข้างใน
พูดถึงก็ยากจริง
แต่ว่า ต้องเข้าไปลึกหน่อย จริงๆก็เข้าไปก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อนว่า R6 ที่ถ่ายไปตรงนั้น R7 overheat หรือยัง เสียงยินตอนนี้ก็คือเสียงธรรมชาติเลยนะครับเสียงน้ำไหลเสียงนกเสียงใบไม้เสียงบรรยากาศแล้วก็เสียงไมค์ built-in อ่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ เราควรไปสะพานเขียวตั้งแต่แรก
ใช่
<laughs> อย่างน้อยก็เอาขึ้นไปเอาไปขี่ได้แต่สะพานเขียวจะหนักกว่านี้อีกเพราะไม่มีต้นไม้เลย
ใช่
คือแดด100%ไม่มีที่ร่มที่นั่งพักใดๆ พื้นล้วนๆอันนั้นคือทะเลทราย จึงมาตรงนี้ก็เห็นภาพแล้วล่ะพอละแม่งมีไก่ด้วย มีไก่ ไก่ ดูไก่ ไก่
ไก่ตู้กู
ไก่
ปล่อย
อย่ามายุ่งกับฉัน
ตรงนี้คือบางกระเจ้านะครับคุ้งบางกระเจ้า ก็เข้ามาเนี่ยเขาไม่ให้เอา
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า สกูตเตอร์ล้อเดียวใดๆต้องเป็นอุปกรณ์ขับขี่ที่ใช้แรงมนุษย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่า มันเคยมีคนขับเร็วหรือก่อกวนมาแว้นอะไรกันละมั้ง ก็เลยจักรยานใช่ไหมซึ่ง รู้สึกเราในเชื่อหน้าซื้อจักรยานไว้สตูสักคันหนึ่ง เอามาขับ แต่ว่า
ไปเรื่อยแล้วก็
จอด
ไม่ได้
ค้างแอ่งแมง
เลี้ยวซ้ายเลยครับ
เอา ไว้ข้างนอกก็เดี๋ยวหายเอาไว้ข้างในก็รกสตู
เดี๋ยวมีถ่ายต่ออีกใช่ไหมเดี๋ยวไปซื้อนะ
มาเช่าอย่างนี้แหละ ฮะ
มีถ่ายต่ออีกใช่ไหมเดี๋ยวไปซื้อน้ำ
เดี๋ ยวมีถ่ายเข้าไปข้างในแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าถ่ายยังไงให้มันนิ่งกว่านี้ดี
ไม่เดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำแล้วถ่ายต่อ
ไปซื้อน้ำให้หน่อย
ทำไม
เอา 3-4 ขวด คนละขวดเลย
มันไปทางไหนครับ
ตรงไปทางนี้ตรงไปทางนี้เนี่ยสะพานตรงนี้
ก็โอเค
ไปเลย
กำลังคิดว่าอันเนี้ยมันเอาไปขี่ข้างนอกได้ไหมอ่ะ
ถึงนอกเหรอ ได้ดิได้
ไม่ถ้าไปข้างนอกอ่ะก็จะได้ขี่ล้อพายไงจะได้รีวิวสองกล้องได้แล้วพี่ไปก็ขี่จักร